เอางัวเข้าคอกครับพี่น้องมืดมือก็เฮ็ดได้ซ้ำนี้ครับพี่น้องก็เลยได้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม อ่าเห็นบ่ อ่าลูกเขาก็ไปติดหมู่ติดพวกครับผม อืมมาแบบง่ายๆเนาะครับเนาะพี่น้องจากวัสดุธรรมชาติเฮาไม้พอกไม้ไผ่ เดี๋ยวค่อยเสริมเอาทีๆครับ ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีมีแห่งกันเนาะครับเนาะ ได้ยินเสียงบ่าวน้องอีกแล้วครับเนาะ เอาเอา บางคนอาจสิฝันร้ายโอ้ได้ยินเสียงบ่าวน้อง บางคนอาจสิฝันดีโอ้บ่าวน้องมาแล้วท่านครับผมบ่าวน้องก็มารีวิวครับคอกงัว เสา เก้าต้นครับผม อืม เป็นเสาเหล็กหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เสาใหม่ เสาใหม่ถือปลวกจ้อแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมก็ ล่างกับ เอาวัสดุจากธรรมชาตินะครับเนาะ เป็นรางไม้ไผ่ ครับผมเป็นรางไม้ไผ่ครับพี่น้อง ว่าน้องก็ไปด้านพุทธต่อครับ แล้วก็จังค่อยไปเอางัวเนาะครับพี่น้องเนาะ อืม เป็นปล่อยแบบปล่อยโล่งเลยครับ ปล่อยโล่งปล่อยโล่ง อ้อมสาครับผม ปล่อยบ่อน้องกับปลูกหญ้ารอบบริเวณสวนเรา เขากับว่านล่ะ เดี๋ยวงัวสิไปย่ำไปเหยียบครับผมโอ้ โอ้ อยู่ในกันกะกัดกันเนาะโอ้ ตาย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 สู บรรยากาศด้านนี้นะครับเนาะลมก็มามื้อนี้ฝนก็ตกครับมื้อวานก็ตก ตกสองสามมื้อต่อกันล่ะถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ครับผมพี่น้องต้นไม้ก็ใหญ่แล้วเป็นพุ่มแล้ว อ่าบรรยากาศด้านนี้แล้วครับเนาะ เพื่อแบบมีงัวออกลูกออกหยังขึ้นมาว่าน้องก็ เอาไปพี่น้องพาไปเบิ่ง อ่าภาพมุมกว้างครับผม บ่มีแต่โดรนดอกพี่น้อง การบินโดรน ลักกุลเท่าฟ้า เพิ่นว่าโอ้ ตัวนี้ก็สิปลูกหญ้าไอ้ หญ้าไอ้ในครับผม อืม การด้านข้างครับผมบ้านเก็บดีดอกพี่น้องเอ้ย ยังมีทรงมีเศษอยู่ เดี๋ยว ไปเบิ่ง หญ้าครับผมหญ้าสูงงามยัง ครับผมบ่าวน้องก็วางแผนใน ไอ้ ซี โอ ดี ไว้แล้วครับผม ซี โอ ยู ไอ ซี ยู โอ้ มันถึงจะเลื่อนพอเถือวางแผนจน ไปครับผมอันยาครับพี่น้อง หญ้าเกิดแล้วครับผมแต่ว่าต้องให้ล่อล่อให้เขาใหญ่ก่อน เป็นหญ้ากินนี่สีม่วงครับ กินนี่สีม่วงเขาก็ดึง ดึงมาสามแล้วครับเนาะง่วงมันก็เริ่มเหยียบเริ่มยังล่ะ นี่ครับผมวางแผนเรียบร้อยแล้ว หนาตึบ เขาก็ดำคือกาแล้วครับพี่น้อง แต่ไม่ขึ้นเป็นกอหญ้าเลยนะครับผม อ่า เลี้ยงงัวสำได้สำนึงเนี่ยพ่อพ่อได้ โอ้เขาก็ไถหน้ากันเมื่อแล้วครับผมแถวนี้ ไถเรียบร้อยเมื่อแล้ว รอบเนาะเออ ไป แปลงัวครับแปลงัวครับพี่น้อง อันนี้บริมันพ่อ ลอยซ้ำครับผม โอ้มาถอนถิ่มหลังเลยยากครับผม นี่ครับผมทางงัวออกไปกินหญ้า ยามนั้นนะครับน้องเห็นเป็นพักๆครับก็ว่าเขาใหญ่ขึ้นมาจังหน่อยนึงก็ จังสิปล่อยงัวครับผมให้หญ้าใหญ่น้ำก่อน ปล่อยเป็นโซนไฟโซนมันนะครับ ต้นไม้ก็เป็นแถวงามของเราได้ครับผม วัวก็อยู่ข้างนอกครับ ซีเมอีลูอีขาวๆเนี่ยไป ติดเขาอยู่ทั้งปุ่นนะครับ เดี๋ยวเขาคอกครับก่อนจะเอาเขาคอกเข้ากับไปเอาฟางก่อนนะครับเนาะ มาใส่ล่างไม้เบิ่ง เนี่ยฟางก่อนครับ โอ้แมว แมวลายลาย หมกพริกก็งามได้ครับผมพี่น้องเอ้ย ตำปนเนาะครับเนาะโอ้ เฮ้ยอยากกินยังเขาก็ได้กินเนาะครับผม ธรรมชาติครับผมธรรมชาติเท่า ครับ มาคอกแล้ว เฮ้อ เหลือแต่ลูกครับพี่น้องเอ้ย อ่า ก็ได้สำนีแล้วครับผมพี่น้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะครับเนาะ ชีวิต โอ้ยมาหมดในพันขาพันแข้งอีหลี โอ้ยลืมหมอ รีวิวคอกงัวในฝัน ฝันให้ไกลไปให้ถึง ท้องครับผมอีหัวหล่นนั่นอีตาโป นั่นนะหัวหล่น มีลูกติดมานำมีลูกในท้องอีกโอ้หวานครับพี่น้อง ถือมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับเนาะ ขาดแต่ลูกลูกไปใส่บุ เอาครับพี่น้องพอกันคลิปต่อไปมีอย่างดีๆใส่เบิ้งน้ำเนาะ ว่าน้องก็ใส่เบิ้งครับลักษณะงัวอึดน้ำเนาะครับเนาะ วัวบ่สมบูรณ์วัว วัวไอ้ วัวอึดน้ำขี่เป็นจังได ครับเนาะกับบ่น้องก็พอมีประสบการณ์อยู่ วัวเป็นพยาธิอ่า กินเฟืองดีครับ แต่ก่อนมาจอยจันว่า คันงัวบ่กินเฟืองมันก็มีวิธีแก้บ่ยากครับผม บ่ต้องไปใส่ยูเรียให้มันดอกครับผม เอาเกลือเฮานี่แหละ ผสมหดน้ำ ให้หมอจักหน่อยหนึ่ง แต่ตัวใดที่กินถ้ากินดีแล้วบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องผสมเกลือก็ได้ครับผมก็ปล่อยให้เขากินเฟืองไปเลย กากน้ำตาลบ่จำเป็นก็บ่ต้องครับผม อาหารเสริมเฮาก็ค่อย หาเอาครับผม เอาครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อครับพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ <coughs> งัวลักษณะงัวขึ้นเป็นจะได นะครับเนาะมันขึ้นบ่โดนหรอกครับผมลักษณะงัวเป็นสัตว์ เฮาคอยเบิ่งคอยศึกษาคอย อ่าว่าน้องก็สิได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ เป็นจังหวะเป็นตอนตอนไป มื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับผมขออนุญาตกลับก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อทุกผู้ทุกท่านครับผมอยู่ดีมีแรงกันครับผม ต้องคือสิมืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วครับผมอีกลูกหนึ่งละ มืดมาละ มืดมาแล้ว โอ้ลืมหมอบ่น้องลืมหมอครับ เดี๋ยวเขาหิวนมเขาก็สิมาเองดอกครับผมลูกเขา เขาดีใจได้ครับผมเขา เฮ็ดเฮียนให้เขาใหม่ไปเรื่อยๆเขาดีใจครับ เขามาเขายิ้มเปื่อยเปื่อยเลย เขาได้ของใหม่ได้เฮียนใหม่ เออ นี่แหละครับผม เฮาดูแลเขาดีเขาก็มาเข้าครับผมเนาะครับพี่น้องเนาะ น้อง มีแม่หนึ่งครับผมที่บ่าวหนองบ้านทับเดี๋ยว คุยเบาคุยเบาหนองบ่ยาวซื้อครับผม คันคุยเบาหนองยาวนี่บ่าวหนองขึ้นทับและเองแล้วนั่นไม่อีเขาครับ <laughs> จันไล่เบาเนาะครับเนาะครับผมเอา เอาครับผมครับลาพี่น้อง